สวัสดีครับผมเกียวครับ
ผมดีเจนฮะ
วันนี้เราจะมาสู่ประเด็นถกเถียงที่ร้อนแรงมากที่สุดในจักรวาลของ One Piece นะฮะก็คือ <laughs> อาคาอินุเนี่ยเขาเท่าจักรพรรดิไหมนะฮะ
ใช่พวกพลเอกใช่ไหม
ใช่
ใช่นี่ผมไคโดเลย <laughs> เดี๋ยวลองมาดูกันนะ
<laughs> โอเค
โอเคก่อนอื่นทอยหัวก่อนนะ
ผมเอาหัว
ผมเอาก้อยนะ
เอาหัวครับ ผมขอเริ่มก่อนแล้วกัน
โอเค
จอห้าเนาะ
ผมเปลี่ยนฮะ
โอ้เปลี่ยนเหมือนกันครับ พอ turn ผมนะครับหนึ่งด้งขอ ใช้ความสามารถของอาคาอินุนะครับ เขาบอกว่าทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบเนาะ ผมทิ้งหนึ่ง แล้วก็ได้จั่วหนึ่ง นะผ่านเลย
โอเคผมสองด้งเข้า turn จั่วฮะ จากนั้นก็ผ่านเลย
เข้า turn ผมครับจั่วผมได้สองด้ง
คำพูดคุ้นๆนะ
เอ้ยผมไม่กดผ่านแล้วกัน5,000 ลีดครับ
จริงๆผ่านเลยก็ได้นะมันจะเป็นพระคุณอะไร
5,000 ลีด
ผมกันแล้วกันนะ2,000
โอเค ผมขอใช้ความสามารถอาคาอินุเนาะทิ้งหนึ่งใบบนมือนะครับแล้วก็จั่วหนึ่ง จ่ายสามครับ ลงทาชิงิครับผ่าน turn ครับ
โอเคเข้า turn ผมด้งจั่ว ผมเปิดนี่เลยฮะผมได้แล้ว
โออิกาชิมะ
โอนิกาชิมะ จ่าย3แล้วลงเลฟตัวเอง turn ละครั้งได้ด้งสภาพนอน
อืมอืม
การ์ดเก่าแล้วใครดูทุกคนต้องมีนะ <laughs> ผมติดหนึ่งด้งให้ดีนะโจมตีเลยฮะ6,000
<laughs> 6,000เหรอ
ใช่
โอ้โหมือผมก็ไม่ค่อยอยากเสียผมรับแล้วกัน โอเค
โอเคผมผ่านแล้วฮะ
ขอเดินครับจั่วครับสองด้งครับ โอเคครับผมจ่ายสองนะครับ อันนี้ครับ CP เหวี่ยงตัวทำลาย stadium ที่มี คอนสามนะครับ
โอเคฮะ ไม่โอเคเลย ผมว่าผมแย่แล้ว
จากนั้นนะครับผมนี่ดีกว่าอาไคนูครับ8,000 ลีเลยครับ
8,000นะ
ครับ
ผมรับเลยฮะ
โอเคผมผ่านแล้ว
ผม
ทิกเจอ
มี trigger นะ ได้ดง active ใบหนึ่งฮะ
โอเคผ่านแล้ว
โอเคเข้า turn นะ ด้ง จั่วฮะ โอเคฮะผมจั่วได้โอนิกาชิมะ
อะไรเนี่ย <laughs> จะทำลายแล้ว
ตั้งอีกใบเลยฮะจากนั้นเลสเลยนะ
โอเคครับ
ผมได้ด้งเลสใบหนึ่ง ทาชิงินี่ทำอะไรได้นะ
ถ้าเขาเลสตัวเองเนาะเขาจะลดคอร์สอีกฝั่งสอง
อ๋อ
อืม
ถ้างั้นผม เอาไคโดตีลีดก่อนนะ
5,000 ลีดนะ
ใช่
อ่ะ1,000ครับ
จากนั้นผม จ่าย5นะลง นิโคโรบินนะ อันนี้ไม่ใช่สิอันนี้
ตอนนี้ยังเป็นออซันเตอยู่
มิสเตอร์ ชายออซันเดย์อยู่นะเมื่อลงนะถ้าด้งมี5หรือมากกว่านะ ได้ด้งเลสใบหนึ่งฮะแล้วก็จวนหนึ่ง
โอ้ลงก็10ละ
ใช่
โอเค
ก็ โอเคผมกดเลยฮะลบ7ด้งนะ skill leader
โอเคแล้วมันจะ
ทิ้ง top เลือดของอีกฝ่ายใบหนึ่ง
ทิ้ง top นะ
ทิ้งเลยฮะ
โอ้โคบี
โอเคผ่านแล้วฮะ ไม่คุ้มเท่าไหร่เลย
เขา เขาจั่ว โอเคอีกสองด้ง ออซันเดย์นี่เขาคอนห้าเนาะ
ใช่
ถ้าอย่างนั้นผม
แต่ทาชิงิสู้ไม่ได้หรอกนะตามในเรื่องเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> ตอนอาราบาต้านะ
5,000ตีลีด5,000ตีลีด
เนี่ยฮะตรงกันเลย
5,000ตีลีดครับแล้วก็มันจะลบหนึ่งคอร์สของออซันเดย์เนาะเป็นเหลือสี่
เหลือสี่
อุ้ย
ผมกันแล้วกันเนี่ย1,000
โอเคครับ แล้วก็ เลสทาชิงินะครับลบสองคอร์สนะครับ
เหลือสองนะ
ครับจากนั้นจ่ายสี่ครับ จ่ายสี่ลงโคบี้ครับโคบี้ตัวนี้บอกว่าถ้าเกิด rest ตัวเองเนาะผม rest เนาะ KO Character ข้อ2ต่ำกว่านะครับ KO ออซันเดย์ครับ
โอเคฮะ
จากนั้นผมก็ใช้ความสามารถของเทคอาคาอินุเนาะ ทิ้งหนึ่งนะครับ จั่วหนึ่ง จากนั้นจ่ายหนึ่งครับนี่ลงนี่เลยมารีนฟอร์ดฮะ
อ๋อ
มันถ้าเกิดลงมันลบคอเนาะแต่ว่าไม่มีก็ไม่เป็นไร
โอเคฮะ
โอเคผ่านละ
เข้า turn นะ ผมด้งจั่ว ผมเลสโอนิกาชิมะนะได้ด้งนอนใบหนึ่ง สองด้งนะให้ ไคโดแล้วก็7,000นะโจมตีโคบี้เลย
โอ้โห ปล่อยเลย
<laughs> จากนั้นผมจ่ายสามนะลงเป็นโซโลจูโร่ฮะผ่านละ
โอเคเขาได้หมดครับจั่ว สองด้งเนาะอันนี้ตั้งหมด โอเคกดเทคไคโดก่อนนะครับ ทิ้งหนึ่งนะครับจั่วหนึ่ง จากนั้นจ่ายห้าครับ ลง ซาโบนะครับ การ์ดใบนี้ลงมาจะทำให้บอร์ดเราโดนเคลือบเนาะไม่ถูกทำลาย KO จากเอฟเฟกต์เนาะ
เฉพาะตัวที่ยังอยู่ตอนนี้นะ
แล้วผม ใช่ก็จะมี2ใบแล้วก็ผมจั่ว 2เนาะจั่ว2แล้วก็ทิ้ง2นะครับ
ใช่
ไปเลย
เรื่อง stadium ลง lead ด้วยก็ดีนะ
กับใบนี้แล้วกัน
มีเกอร์ character
ใช่ จากนั้นผมนี่เลยครับ 5,000 เหรียญเลยครับ
5,000นะ เหลือกี่ด้งฮะ
เหลือ4ครับ
ก็อาจจะลงโคบี้อีกตัวก็ได้นะ เมื่อกี้มันต้องลบคอร์สด้วยไหม
ถ้าเกิดตีมันต้องลบคอร์สเนาะผมก็จะลบคอร์สนี้1คอร์สเหลือ2
ใช่ โอเค ผมรับก่อนแล้วกันฮะ
โอเคผมจ่าย4นะครับลงนี่ครับคิซารุนะครับ
อ๋อ
แล้วก็พันเทอร์เลย
โอเค เข้า turn ของผมนะด้ง แล้วก็ดอ ผมเลียดโอนิกาชิมะนะได้ด้งนอนใบหนึ่งฮะ
โอเคครับ
จากนั้น คิซารุนี่ยืน 6,000 นะ
จะยืนบวกอีก 1,000 ใน turn อีกฝั่งเนาะก็คือ turn ของดีเจน
ใช่เป็น 6,000 นะ
ใช่ ไม่ถูก KO จากเอฟเฟกต์ไม่ถูก KO จากเอฟเฟกต์ไม่ถูก KO จากเอฟเฟกต์
เพราะว่าแจกให้
อันนี้แจกให้อันนี้ของตัวเองใช่
และอันนี้ของตัวเอง ถ้างั้นผมคงต้องใช้กำลังเพียวๆทุบแล้วนะฮะ ถ้างั้นผม ติด5ด้งให้โซโลจูโร่นะ
โอ้ my god
<laughs> แล้วก็โจมตี 9,000 leader ฮะเมื่อโจมตีนะถ้าเลือด ถ้า life ของเรานะมี3หรือต่ำกว่านะได้ด้ง active ใบหนึ่งเลย
โอเคถ้าอย่างนั้น บล็อกเลย
โอเคแล้วก็ปล่อยน็อกเลยนะ
ใช่
ผมติดอีก4ให้ไคโดฮะ 9,000 leader ฮะ
9,000 leader แรงจัง
เป็นไงการโจมตีของจักรพรรดิ
บล็อก
<laughs> จากนั้นผมใช้ skill ของไคโดนะลบ7ด้ง
อ่ะ
ทิ้ง top เลือดของเขาใบหนึ่งฮะ
โอเคครับโอ้
อ๋อเป็นคิซารุนะ
ใช่
โอเคคุ้มละผมผ่านแล้วฮะ
เขาเตือนของครับจั่วครับค่อนข้างจะแย่นิดนึงนะเพราะว่า ต้องอย่างที่บอกว่าเขามีโซโลจูโร่ใช่
โซโลจูโร่นะ ก็ทุกครั้งที่โจมตีนะถ้าเลือดเรา3หรือต่ำกว่านะจะได้ดงตั้งเลย
อืม ถ้าอย่างนั้นผม นี่ครับ5,000 lead ครับแล้วก็ลบหนึ่งคอร์ดเนาะเหลือสอง
5,000นะ
ใช่
เดี๋ยวนะผมเหลือ3ด้ง เข้า turn เป็น5เอา queen ไปแล้วกันนะ
โอเค ผมจ่าย สี่นะ รีเสกครับ ต้องบอกว่ารุจิ <laughs> เก็บสามใบนะผมเก็บหนึ่ง สอง สามไปใต้กองเนาะ KO Character คอร์สสองกับหนึ่งอย่างละใบแต่ว่ามีโซโลจูโร่ตัวหนึ่งผมก็ KO หนึ่งใบนะ
โอเคฮะ
จากนั้นนะครับผมจ่าย5ครับ ลงซาโบครับ เข้าบอร์ด <laughs> แล้วก็จั่ว2นะครับ ทิ้ง2ทิ้ง1ทิ้ง2แล้วก็ อันนี้ผมยังตีได้นะ ติด1ด้งให้ทาชิงิครับ 5,000 ตีไคโดครับ
ผมรับก่อนแล้วกันฮะ
โอเค
โอเค
ผ่านเทิร์นเลย
ดงเข้า turn draw นะ ค่อนข้างแย่อยู่นะ มือกี่ใบฮะ
เมื่อมี2ครับ
มือดีสองนะ โอเคผมอันดับแรกนะ ผม rest โอนิกาชิมะกันนะได้ดงนอนนะ
โอเค
เขามี blocker ด้วย
ใช่ ไม่ถูก KO จะเอฟเฟกต์ไม่ถูก KO จะเอฟเฟกต์ไม่ถูก KO จะเอฟเฟกต์นะ
ถ้าผมตีไป5,000เขาจะบล็อกเฉยๆเลยนะ
ถูก
ถ้างั้นผมคงต้องวิธีนี้แหละ วิธีแบบบ้านๆตามภาษาสาย up strength นะ ติด5ดงให้ leader ฮะ 10,000นะ โจมตีใส่ ผม10,000ใส่ทาชิงิเลยฮะ
ปล่อยเลยครับ
โอเค ผ่านแล้ว
ก็ turn ครับโจลัว โอเค ผมจั่วแล้วเนาะ อ่ะขอสามารถใครรู้ก่อน ทิ้ง1นะครับ จั่ว1ทำอะไรไม่ค่อยได้เลยอ่ะจ่าย2นะครับ ทำลาย stadium
ใบที่สองแล้วนะ
จากนั้น จ่าย5ครับ ลงซาโบอีกใบครับ <laughs> จวด2นะครับ ทิ้ง2แล้วก็เครื่องบอร์ดเนาะ ทิ้ง2ใบนี้นะ
โอเค
มือมีกี่ใบครับมือ
มือมี7ใบฮะ
7ใบเหรอ 6,000 leader ครับ
6,000นะ
ครับ
นี่ฮะ 7,000
7,000เหรอ 8,000 leader ครับ
8,000เขาเคลือบบอร์ดอยู่นะ ในดอกมีซาโบกี่ใบแล้วฮะ
ดอกมีซาโบอยู่1ใบใบเดียวครับ
ใบเดียวนะ อันนี้เป็น3มือมี1
มือมี1
โอเคผมหวังว่าเขาคงไม่ลง turn หน้าตัวใบที่4นะ <laughs>
<laughs>
ถ้างั้นขอ 4,000 งั้นผมใช้นี่ฮะ ทิ้งมือ1ใบนะ บวก 3,000 ผมทิ้ง ไดคิโอบอมเบอร์แล้วกันนะ เป็น 8,000 เท่ากันนะ อีก 1,000 9,000 ครับ
อืม ครับ 6,000 leader ครับ
โอเค ผมรับเลย ขึ้นมือนะ
ผ่านครับ
อีกอย่างที่ผมหวังนะ จั่วนิกาชิมะ เข้าเรื่องผมนะ ดอ ผมไม่ได้ตามที่หวังนะ แย่จัง
แต่ของลีดของไคโดนี่ก็ทำอันนี้เสียทรงเหมือนกันนะเพราะว่าแทนที่จะได้เลือดขึ้นมือ
ใช่ แทนที่จะได้ขึ้นมือนะ
ใช่มันจะเป็นลงดอกไปหมด
มัน ทิ้งไปแทนมือทางนู้นเลยน้อยเลย
ใช่น้อยมาก
ใช่เพราะงั้นแล้ว ผมจะทำยังไงดีนะ อย่างที่ผมพูดไปนะว่า นี่แหละคือวิถีของสายสเต็งนะผมติดทั้งหมดให้ไคโดนะ
<laughs>
<laughs> ไม่มันจะโยนเกมไปหน่อยผมติด แค่7นะ 12,000ฮะโจมตีซาโบเลย
ปล่อยปล่อยเถอะครับ
<laughs> จากนั้นผมทำไมผมตีซาโบทำไมผมไม่ตีลีดนะ
ถ้าตีลีดก็ซาโบบล็อกอยู่ดี
นั่นสินะ โอเคก็ถือว่าผมตีลีดแล้วคุณซาโบบล็อกแล้วกันผ่านแล้ว
<laughs> เข้าเธอครับชัวร์ อะไรกันเนี่ย โอเคครับเทคอาไคนุเนาะ ทิ้งหนึ่งนะครับ ส่วนหนึ่ง ผมจ่ายสี่นะครับลงรีเบคก้านะครับรีเบคก้าบอกว่าหา character cost 3ถึง7ที่อยู่ในหลุมนะครับขึ้นมือได้แบบสีดำนะของซาโวนะครับ แล้วก็ผมก็จ่าย5นะครับ จ่าย5ครับลงซาโบอีกใบครับแล้วก็จั่ว2นะครับ
ทิ้งสอง
จั่ว2ทิ้ง2เนาะ ผมทิ้ง2ใบนี้ นะ แล้วก็เครื่องบอร์ดครับ <laughs>
รู้ไหมว่าผมรอลงไคโดตัวโตมานานแล้วนะคุณก็เคลือบ
คอร์ส 10เลย
อยู่นั่นแหละ
อันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่า6,000นะครับ leader ครับ
6,000นะ 7,000ฮะ
6,000 leader ครับ
ผม รับก่อนแล้วกันนะ
6,000 leader ครับ
ไม่น่าจะได้ลงเท่าไหร่นะนี่เลยทิ้งเลย
<laughs>
<laughs> เอ้ยเดี๋ยวนะ ผมว่าผมอย่างนี้ดีกว่ามือคุณมีน้อยนะ
อ่า
อ่ะทิ้งคอร์ส10แทนดีกว่า
โอเคผมผ่านเธอละ
โอเคเข้า turn ผมนะ ดอนะ โอ้เขามี blocker 2ตัว
ใช่ blocker สองใบ
ใช่ลืมไปว่ารีเบคก้าก็เป็น blocker ด้วยนะ
อ่าใช่แล้ว
อ่ะถ้างั้นผมก็จะ นี่แหละ โจมตี ซาโบเลยฮะ 7,000 นะ
ต่อไปเลยครับ
โอเค จากนั้นผมจ่าย3โมนิกาชิมะนะ
อืม
จริงๆเกมสะดุดช่วงหนึ่งนั่นแหละตอนที่โดนพังรอบแรกนะ
ใช่จะโดนพัง stadium ไปสองรอบ
จากนั้นจ่าย3นะ ลงโซโลจูโร่
โอเคครับ
จากนั้น skill leader นะ -7 ด้งนะ ทิ้งเลือดเนี่ย นี่ไง
โอ้
คุณแทบไม่ได้เลือดขึ้นมือเลย
ใช่
เลดโอนิกาชิมานะ ได้ด้งดอนใบหนึ่งฮะ
โอเคครับ
จากนั้นผมผ่านเลย
ข้อหนึ่งครับจั่ว โอเค ความสามารถของ leader นะคาอินูเนาะทิ้งหนึ่งใบนะครับทิ้งหนึ่งนะครับจั่วหนึ่ง ตอนนี้ไม่เหลือเลือดแล้วใช่ไหม
ใช่ ทั้งสองคนไม่เหลืออยู่แล้ว
อ๋อไม่เหลืออยู่แล้วนะครับ
การโจมตีที่สูสีไงฮะ
นี่ไงพลังของพลเอกนะครับ15,000ตี leader เลย
โอเคผมนี่เลยฮะ อัศนีแปดทิศสวนเนี่ย จ่าย2นะ บวก 4,000 แล้วก็ถ้าเลือดมี2หรือต่ำกว่านะ ได้ด้งนอนใบหนึ่ง นี่ไงผมต่อยสวนทุบสวนเลย
โอ้แต่แบบนี้แสดงว่า <laughs> โอเคผมก็ชนะไปเนาะ
เลือดน็อก โอเคฮะ
ก็
ใช่
อาคาอินุ
ก็ถือว่าสูสีกันนะ
สูสีครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าผมไม่ลงซาโบอ่ะผมจะโดนน็อกทั้งบอร์ดเลย
ถ้าเกิดว่าใช่ ถ้าเกิดว่าลงซาโบไม่ได้อะคุณจะโดนแต่ละตัวนะไคโด9ไคโด10นะ
เนี่ยแล้วกวาดหมดบอร์ดอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วก็ผม ค่อนข้างที่จะเคลียร์บอร์ดแทนที่จะโจมตี lead นะ แล้วก็ทิ้งเลือดเขาแทน
ใช่เพราะถ้าเกิดว่าผมได้เลือดขึ้นอ่ะผมก็จะมีใบเล่นขึ้นเยอะเนาะ
ใช่
แต่ทีนี้ก็คือโชคดีได้แหละที่แบบว่าจั่วได้ซาโบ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 
ใช่ นอกจากซาโบจะบ่อยแล้วเขายังทำลายโอนิกาชิมะผมบ่อย
ใช่ไปเนี่ย <laughs> ปกติคนไม่ค่อยใส่กันนะของ CP9 อะ
ใช่ คือแทนที่ผมจะเอา3ด้งไปทำอย่างอื่นนะ ผมต้องมาไล่ไปใหม่ <laughs> มันก็เลยจะช้าไปอีกนิดนึงนะ
<laughs>
แต่ก็ถือว่าสูสีนะตอนนี้
ก็ แสดงว่าข้อสรุปก็ถือว่าสูสีเนาะไม่รู้ว่าพลเอกกับจักรพรรดิอะไรมัน
ใช่ ใช่ ก็อยู่ที่ปลายปากกาของท่านโอดาเขาเลย
โอเคก็คลิปนี้ก็เราก็สรุปไม่ได้เราสรุปให้ไม่ได้จริงๆนะ
ใช่
<laughs> ก็ยังไงก็สามารถเป็นกำลังใจให้เราได้นะครับด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้กับช่องของเรา
ใช่ แล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปใหม่ๆนะ ทั้งโปเกมอนแล้วก็ One Piece นะ
ครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ